ในยุคที่ทุกอย่างอยู่บนหน้าจอและข้อมูลข่าวสารสามารถเข้าถึงได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว เคยสังเกตไหมคะว่าคนรุ่นใหม่กลับหันมาสนใจหนังสือแบบเล่มมากยิ่งขึ้น ใช่แล้วค่ะ หนังสือเล่มกำลังกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพื่อการอ่าน แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงตัวตน การสร้างประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมโยงเข้ากับวัฒนธรรมการอ่านแบบดั้งเดิม แล้วอะไรที่ทำให้คน Gen Z หันมาสนใจหนังสือเล่มในยุคดิจิทัล วันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ในปัจจุบันที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ง่ายผ่านทางหน้าจอ แต่คนรุ่นใหม่กลับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการหันมาสนใจหนังสือแบบเล่มมากยิ่งขึ้น ความนิยมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกถึงรสนิยมส่วนตัว แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของผู้บริโภคที่แสวงหาประสบการณ์ที่จับต้องได้ และแตกต่างจากการใช้เทคโนโลยีตลอดเวลา ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลเชิงบวกต่อธุรกิจร้านหนังสือ โดยเฉพาะร้านหนังสือแบบอิสระ และร้านหนังสือขนาดใหญ่ที่ต้องปรับตัวตามพฤติกรรมของกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ ร้านหนังสือในยุคนี้กำลังได้รับโอกาสฟื้นตัวอีกครั้งด้วยความสนใจของคน Gen Z ที่หันมาซื้อหนังสือแบบเล่ม ร้านหนังสืออิสระก็ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากลูกค้าต้องการสนับสนุนธุรกิจที่มีความเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้คนรุ่นใหม่ก็ยังนิยมอ่านหนังสือทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งช่วยกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างชุมชนผู้อ่าน สิ่งที่น่าสนใจคือการอ่านหนังสือเล่มช่วยสร้างประสบการณ์การอ่านที่ลึกซึ้ง ลดทอนการรบกวนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และให้ความรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับวัฒนธรรมการอ่านแบบดั้งเดิม อีกทั้งการอ่านหนังสือเล่มยังเป็นการสร้างตัวตนที่มีเอกลักษณ์ เนื่องจากสามารถแสดงออกถึงรสนิยมส่วนตัวและความสนใจเฉพาะตัวได้อีกด้วย กระแสความนิยมหนังสือเล่มของคน Gen Z เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับวงการหนังสือและวัฒนธรรมการอ่าน อย่างไรก็ตาม ธุรกิจร้านหนังสือควรเร่งปรับตัวเพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้า เช่น การสร้างพื้นที่การอ่านหนังสือในร้าน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการทำการตลาดที่เข้าถึงคนกลุ่ม Gen Z มากยิ่งขึ้น หากร้านหนังสือสามารถรักษาเอกลักษณ์และตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าได้ ธุรกิจนี้ก็จะเติบโตอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัลได้อย่างแน่นอนค่ะ